สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี นะครับผมหรือ ท่านผู้ชมนะผมไปดูวิธีการนะครับผมต่อท่อน้ำทิ้งประปาหรือท่อน้ำเสียนะครับผมว่าทำยังไงให้ต่อให้แข็งแรงนะครับผมก็มาดูกันเลยครับ ผมก็อันนี้นะผมจะเป็นท่อ น้ำทิ้งนะครับผมหรือท่อขนาดนะครับผมหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผมวิธีการจะต่อนะครับผม ก่อนที่เราจะทำการเทพื้นเนี่ยเราจะทำการฝังท่อลงไปเลยนะผมเพื่อให้ท่อเนี่ยอยู่ในระดับที่เราต้องการเลยนะผมทำยังไงให้ทาให้อยู่แล้วก็แข็งแรงนะผมไม่หลุดง่ายนะผมก็ก่อนอื่นเลยนะผมเราจะใช้นี่นะครับผมนี่ใบเลื่อยแบบนี้นะผม ขูดท่อนะครับผมขูดผิวท่อนะครับผมให้เกิดรอยนะผม
พี่ฟุ้งสวัสดีครับเอ่อ
นี่แบบนี้นะครับผม นี่แบบนี้นะครับผม
อันอันนี้อันนี้
ขูดให้ทั่วเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผม
สี
ขูดขูดขูดนะครับผมเพื่ออะไรนะผมเพื่อให้เกิดรอยนะผมเวลาทากาวเนี่ย
ที่ที่พี่ว่า อะไรนะ เอาไปสีก็เล็กใช่ไหม
กาวจะได้ประสานระหว่างรอยที่ขูดไปเนี่ยให้มันติดยึดติดยึดติดได้ทนนานนะผมก็เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้นะผมเดี๋ยวให้พี่โด่งทากาวให้ดูนะครับผม
ใช่ครับผมไม่รู้ว่าสีภายนอก
นี่ตัวผมหลังจากที่ทำการขูดท่อเสร็จนะผมเราก็จะทำการขูดนะครับผมด้านในของข้องอเก้าสิบแบบนี้ด้วยนะครับผม
แล้วมึงเอา เครื่องเล่นมึงมาวางบนที่นอนกูทำไม
ผมหลังจากที่ทำการขูดเสร็จนะผมเราก็จะทำการทากาวเลยนะผมเพื่อให้กาวกับ เนื้อกาวเนี่ยยึดติดกับท่อเลยครับผมได้แข็งแรงนะครับผมมากยิ่งขึ้นนะครับผมจากการทำการขูดท่อเสร็จเรียบร้อยนะผมก็จะทำการทากาวให้เรียบร้อยนะผมแบบนี้
ไม่ต้องไปเทใส่ตรงคานนะเท เทที่ดินเลย
เนี่ยครับผมทาทั้งสองชิ้นเลยนะครับผมทั้ง
เนี่ย
ตัวท่อแล้วก็ข้องอนะครับผมแบบนี้
ไม่ต้องเอา
พอทากาวเสร็จก็ สวมเข้าไปเลยนะผมแล้วบิดนิดนึงนะผมให้กาวมัน ประสานกับเนื้อท่อนะผมแล้วก็ทำการ ทำนี่นะครับผมนำท่อเนี่ยใส่เข้ามาในใต้ท้องคานแบบนี้นะผม นี่จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ เราทำการ สวมท่อลงไปแบบนี้นะครับผม เวลาเราสวมท่อนะครับผมเราจะทำการเผื่อไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับ ตัวท่อน้ำทิ้งนะผมให้สูงกว่าระดับที่นั้นเพราะว่าเราเทเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถตัดแต่งได้นะครับผมก็นี่อ่ะพี่โด่งตัดเลยครับ ครับครับผมก็สำหรับตัวท่อนี้นะผมก็จะทำการขูดลายเหมือนกันนะผมเพื่อให้กาวนั้นประสานติดกับเนื้อท่อได้แน่นยิ่งขึ้นนะผมก็นี่พอขูดเสร็จก็ทากาวได้เลยนะผม
แล้วที่เนี่ย ของเล่นมึงนักหนาเนี่ยไม่เอาอ่ะ
นี่ครับผม ทากาวเพื่ออะไรนะผมสำหรับท่อน้ำทิ้งเนี่ยมันจะได้ไม่ซึมตามข้อต่อนะผมหลังจากนั้นก็นี่ ทาเข้าไปที่ข้องอด้วยนะครับผม นี่นะครับผมแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นทำการใส่ลงไปนะครับผมจับปุ๊บบิดหน่อยนึงนะครับผม นี่เห็นไหมจะเห็นว่าเนื้อกาวนะครับผมซึมเข้าตามรอยต่อด้วยนะครับผมเวลานั้นน้ำจะได้ไม่ซึมออกตามข้อต่อนะครับผม ก็นี่นะผมเป็นวิธีการนะผมทากาวให้แข็งแรงนะครับผมสำหรับ ท่อ พี วี ซี นะผมแบบนี้นะผมก็วันนี้นะครับผมต้องขอบคุณนะผมพี่โด่งนะครับผมในช่อง
เซียนโด่งเกมซิ่งครับ
ครับผมยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe ให้เขาด้วยนะครับผมก็นี่นะผมสำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอในการทาท่อประปายังไงให้แข็งแรงนะครับผมแบบนี้นะครับผมง่ายๆนะครับก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ